สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง PatoTheCh กันนะครับ วันนี้ยายส่งของมาให้นะครับ จากจังหวัดชัยภูมิ หรือชื่อจังหวัดแก่งคอกันนะคะ
อำเภอแก้งขอ
งั้นขอแกะกันเลยนะ
บ้านอะไร บ้านอะไร
บ้านสินทวี
บ้านอะไรในบ้านยายอยู่ไหน
โอ้บ้านยายอยู่จังหวัดท่ามะไฟหวาน
บ้านท่าอะไร
ท่าม้าไฟหวานกันนะครับ
อ่ะแกะเลย
ก็ แกะกันเลยมา
ลุ้นว่ามีอะไรก็หอมคิดว่ามีอะไร
น่าจะมีอันนี้ลองดูตรงนี้สิคะ ว่ามันมีผลไม้ค่ะ
ข้าวหอมคิดว่ามีอะไรบ้าง
มัน
ข้าวหอมคิดก่อนว่ามีอะไรบ้างอะคิดก่อนจินตนาการมีอะไรบ้าง
อ่าน่าจะมีของเล่นแล้วก็น้ำผึ้งไข่มดแดงก็ของเล่นเยอะแยะ
มันเกินไป
ข้าวหอมมีไข่มดแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชอบกินมากเลยค่ะ
เอาเฮียโต้ว่ามีอะไร
ผมว่าไม่มีอะไรหรอก ยายน่าจะส่งแค่ขวดละไม้โอ้ยตากล้อง
อ่ะ
ตากล้องแกะหน่อย
หนูหนูก็ตัดไปดิ หนูก็ค่อยๆตัดไปทางฝั่งนู้น
ตากล้องครับ ตากล้องแกะหน่อยครับ
ยังไง ไม่เอามาทำให้ เอามาโต้จินตนาก่อนว่าโต้มีอะไรบ้าง
น่าจะมีอืม
หึโต้คิดว่ามีอะไร
ผมว่ามีผลไม้อย่างเช่นลำไยลิ้นจี่เนี่ยครับ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็น้ำผึ้งไอหอมหรือเปล่า นี่เห็นไหม
เดี๋ยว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 เอาเฮียตัดทีนี้เอาเฮียตัด
โอ้ผมผมกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับทุกคน
มาดึงให้อ้าวหุ้ยทำไมมันช้ำ ช้ำอย่างนี้ นี่ของป๊าป๊า มีอะไรบ้าง
โอ้โหโห
อะไรอ่ะ
ว้าว
ดูดิทีละชิ้นก่อนมีอะไรบ้าง ยกน้ำมาก่อนคืออะไร
นี่ครับทุกคน
นี่คืออะไร
บุญชัยอะไรไม่รู้เลยแน่นี่ก็คือ
มันคือน้ำมันคือพริกป่นใช่เหรอ
ใช่ครับ แล้วก็ถุงอะไรไม่รู้นะครับ
อ๋อ น้ำพริกเผา
ใช่
ปอโต้ชอบกินใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีอะไรอีกครับ
แล้วก็
เอามาทีละอย่าง
ผมไม่อยากให้ดูเลย เบียร์
อะไร น้ำอะไร
น้ำผึ้ง
เออน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งแล้วอะไรอีก
แล้วอะไรต่อดีอะนี่นะครับ โอ้โหมะนาว
อะไร มะนาว
มะนาวครับ
อ่ามะมะนาวทำอะไรกินได้บ้าง
ทำส้มตำกินได้
แล้ว
ทำส้มตำ
ทำส้มตำแล้วก็น้ำน้ำ
น้ำมะนาวปั่น
ใช่
อ่ะ อะไรอีก
นี่นะครับ
ขอถอดแว่นได้ไหมคะ
ค่ะ
นี่นะครับมันคืออะไรไม่รู้อ่ะ
หน่อไม้
หน่อไม้เอามา
หน่อไม้ต้ม
แล้วก็สิ่งที่ผมเกลียดมากที่สุด
หนูไม่เห็นจะเกลียดเลย
ไงลูกว่าเรียกว่าอะไร ลูกคอนแลนด์ฮอลแลนด์อะไรนะ
แล้วมันช้ำด้วยเน่าด้วย
มันไม่ได้เน่ามันแค่อันนั้นเฉยๆมันช้ำเปรี้ยวไหมต้อยชิมลูกนึงดิ
ไม่ไม่ไม่ตากล้องต้องชิมก่อน
ข้าวหอมชิมดิ มันไม่ได้มันเป็นช้ำหอมปอกเปลือกก็หอมปอกเปลือกดูชิมดู
ว่าฉันจะลอง
ว่ามันเป็นรสชาติยังไง
ชิม
อ๋อมันมีนมอ่ะ
มีนมอะไร อันไหนเขาเรียกว่านมไม่ใช่
เอ้า เป็นยางเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ นี่ไง มันจะเป็นเนื้อยังไง โชว์เขาดิ
นี่ครับทุกคนน้ำผึ้งแท้
อันนี้มาออกเป็นเนื้อยังไง ไหนหอมโชว์เนื้อเนี่ย
อืม น่าจะ
เนื้อยังไง
อืมจะกินเลย
นี่ครับทุกคนน้ำน้ำผึ้งแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เอามาจากรังผึ้งแท้ๆเลยครับ
ส่วน เป็นไงคะรสชาติไงหอม
รสชาติ
บอกสิ
อร่อย
เปรี้ยวไหมคะ
ไม่เปรี้ยว
อ่ะเปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวทำไมหน้าหนูอย่างนั้นไหน
อืม
เปรี้ยวไหม
ไม่มาก
นี่ครับทุกคนหืม
น้ำผึ้งตาเอามาจากไร่ให้ ขวดเท่าไหร่
นี่
ขวดละสี่ร้อยเท่าไหร่
คนละสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เอาสี่ร้อยห้าสิบมั้ง
โอ้ย
สี่
ยายขาย
น่าจะสามสี่ร้อยห้าสิบครับ
ก็แน่น
อืม
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันจะหกมันจะหกปิดฝาไว้ค่ะ
น้ำผึ้งแท้นะครับ
มันจะหกค่ะ
นี่เดี๋ยวผมขอลองชิมได้ไหม
อันนิ้วแตะดู
ไม่ชัน
อืม อร่อยมากก็
ข้าวหอมนิ้วแตะดูดิ
หอม
เปรี้ยว
ดูแต่
น้ำเพิ่งกิน
มันจะหกเอาชิมน้ำนิ้วแตะดู ไม่ชิมชิมน้ำผึ้งกับไอเฮียดู
เอา กินก่อน
เปรี้ยวก็บ้วนทิ้งเลยค่ะ
นี่คือหน้าลิงของน้องผมเองนะครับหอม
เปรี้ยว
หอมรีบกินน้ำผึ้งก่อนก่อนที่มันจะเปรี้ยวขนาดนั้น
เปรี้ยวมาก
เร็วๆก็หอมยิ้วใหญ่เข้ามาเลย
มันจะหกหอมไหมล่ะ
ของดี
เฮ้ย กินในเสื้อเลย เป็นไงหอม
อร่อย
มันเป็นรสชาติยังไงน้ำผึ้งอ่ะ
คือมันรสชาติอร่อยมากเลยทุกคน
มันหอมไหม
มันได้ความเป็นรังผึ้งครับแล้วคือน้ำผึ้งฉ่ำๆเลยทุกคน
ทำไมยายไม่เอาลังมาให้ด้วยเนอะ
อืม จะได้ไปปิ้ง
อะอะไรอีก
ก็ หมดไปแล้วมั้งเนี่ย
เราเคยอยู่บ้านยายนะคะ คือเราเคย
อุดมสมบูรณ์มาก
แคมปิ้งที่แบบบู
แคมปิ้ง
ใช่แคมแคมปิ้ง
อันนี้ของใครไม่รู้นะครับ
แล้วเราปูผ้าแล้ว
ย่างอะไร แคมปิ้งโดยการเอารังผึ้งไปย่างกินใส่เกลือใช่ไหมคะ
แล้วก็เราแล้วก็เราก็กินข้าวด้วย
โคตรอร่อยเลยครับทุกคน
เหรอคะ เอามาแกะเอามากล่องนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
มาแกะอีกค่ะ
กล่องนี้นะครับกล่องนี้นะครับ อืม
ระวังน้ำผึ้งแตกลูกเอาน้ำผึ้งใส่นี้ไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยว ได้น้ำผึ้งใช่ไหม
อ่าไว้ใส่นี้ไว้ก่อนอ่า
อ่าผัก
อุ้ยต้องตั้งไว้สิมันจะหกอ่า อ่า ต่อไป
กล่องที่สองอุ้ย
กล่องที่นี่โดนมือไอเฮียไม่มองเลย
ไม่เป็นไรครับ
มองกันก่อนสิคะลูก เฮียตัดตรงนี้ลูกตัดตรงเนี้ย
แต่ตรงนี้
นี่ไงมันมีรูเห็นไหมเนี่ยหนูก็เอามือ
อืมมามาลงไป
ไม่หนูเอามือเอาเนี้ยแหย่เอาเดี๋ยวตรงนี้สิทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยเป็นไหมอย่างเงี้ย เออ เจเจอย่าบังน้อง
บางใครครับ บางพี่ครับ ผมเป็นพี่เขา
อ่าเป็นพี่เราต้องทำตัวอย่างดีๆให้น้องดูไหม ตัดตรงนี้สิตัดไปอย่างเงี้ยเออ
เอ๊ะเห็นไหม
วันนี้เราสั่งอะไรครับ
แมส
แกะดีๆ
โอ้ นี่แมสหรือว่ากองกับเอกสารวะเนี่ย
อืมมัน
โอ้โหยายส่งแมสมาให้ด้วย
มันมีกระดาษ
ตัดเฉพาะกระดาษอันนี้มัน
อ่าน
อ่า นี่แหละ โอ้โห
หนึ่ง สอง
โอ้โหยายส่งแมสมาให้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไอ้เหี้ยอยู่ในมือ
เก้า
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้โห ตลอดทั้งปีอุ้ยอะไรอ่ะ แถมนี้มาให้ด้วยเหรอ
สิบสอง
ไหน
สิบสาม
เอากล่องมาให้ด้วย กล่องมาใส่แมสไง
สอง
สิบสาม สิบสี่สิบห้า
มันถอด
โอ้โห สิบห้าแสดง
เขาเรียกว่า นอนตรงข้ามแมสแบบเงิน เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นเลยเงิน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 จริงเลย
นะนะ
อ่ะ ปิดคลิปเราแล้วไปทำการบ้านต่อ
ให้หน่อย
ก็จบไปแล้วนะ
มาตรงนี้
ยังไม่จบค่ะ
ครับ
อ่ะอ๋อมันยังไม่จบข้าวหอมจะกินนิด โชว์
ได้ค่ะ
ก่อนอยากลองมาไทยอีกเหรอ
อืมอยากลองอ่ะ ชอบลองของ
อืมเดี๋ยวแบตจะหมดแล้ว เอาใส่ปากเลยค่ะ สิ่งนี้ตรงนี้ เปิดตรงนี้ อืม
อร่อยค่ะ จบไปแล้วค่ะ
ไหนตัวเฮียจีนนี่
นี่ครับ
อ่า
แต่เมื่อก่อนผมเกลียดไอ้ตัวนี้มากเลยครับทุกคน มันเปรี้ยว
เขาเรียกว่าลูกฮอลแลนด์
ทำเล่นได้โอ้โห
เปียก
อะ
เป็นไง
มวยหวาน
รสชาติก็
บอกเลยว่า ไม่ควรให้แนะนำ
อ่ะปิดคลิปแล้ว
ก็จบไปแล้วนะครับก็
มาตรงนี้มองไม่เห็นแต่ทั้งสองตรงนี้ลูก อ่ะ
จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งติ่งหูปริ้งปริ้งบายบาย.